ก็มีข้อสงสัยมานะครับผมว่าตัวเหรียญโทเค็นเนาะในที่ได้จากการดู Twitch Streaming ทั้งหลายเนี่ยนะครับผมว่าจะกดรับได้จากตรงไหน คือหลังจากที่เรากดรับจากตัวหน้าเว็บมันมาแล้ว ของจะถูกส่งเข้าบัญชีเกมเลยทันที แต่ว่ามันจะเป็นตัวเหรียญเนาะ แล้วตัวเหรียญเนี่ยมันจะไม่มีที่อื่นให้ดูแล้วนะครับผม คือปกติแล้วอ่ะมันสามารถเปิดดูได้นะ จากการที่มีการแจ้งเตือนขึ้นมาในหน้าการแจ้งเตือนอย่างนี้นะครับผมเขาจะแจ้งขึ้นมาว่าอ่ะคุณได้รับเหรียญโทเค็นอย่างเงี้ยนะครับผมกี่เหรียญกี่เหรียญ หรือว่า จะไม่ได้ขึ้นไปแสดงเหรียญอย่างนั้น จะขึ้นแสดงว่าเป็นคำว่าเสบียงแนวหลัง หรือถ้าใครใช้ตัวเกมภาษาอังกฤษจะใช้คำว่า Home Front หรืออะไรสักอย่างนะครับผมที่ Home Front Supply เสบียงแนวหลังนะครับผม ซึ่งถ้าเกิดคุณได้รับมาขึ้นมาอย่างนั้นแล้วเนี่ยถ้าคุณได้รับของมาแล้วสิ่งที่คุณต้องทำต่อไปครับผมก็คือไปกดแลกมัน หรือไปตรวจสอบดูว่าคุณได้มากี่เหรียญนะครับ กดไปที่โรงเก็บครับผม หรือว่า Depot Depot นะครับผม แล้วก็เอ่อ Depot แล้วก็มาที่ตัวผลของว่ารางวัลฉลองปฏิบัติการวันหยุดนะครับผม ตรงนี้ครับผมก็จะแสดงนะว่ามีอะไรให้แลกบ้างนะครับ ก็จะเป็นตามนี้เลยเนาะ อย่างตอนนี้คิดว่ามันน่าจะอยู่ที่ประมาณ อ่า ยี่สิบห้า เหรียญนะครับผม แล้วก็เดี๋ยวสัปดาห์หน้าก็น่าจะ ก็ปลายสัปดาห์ก็เป็นหก หกเหรียญ แล้วก็สัปดาห์สี่เหรียญ อ่า พอเป็นช่วงที่แบบว่าวันธรรมดาของสัปดาห์หน้า ผมก็น่าจะได้ตัวสูตรสับแปดห้า สูตรแปดห้าไอละ ก็ตามนี้ครับวิธีการกดก็คือกดแลกรับได้เลยนะครับผม แต่ว่าลองดูให้ดีๆก่อนเนาะว่ามันให้ของเท่าไหร่นะครับผม แล้วก็อันไหนที่มันดูแล้วมันคุ้มกว่ากันเนาะ อันไหนที่คุณมีแล้ว ส่วนใหญ่มันจะล็อกไว้ให้แล้ว ว่าไม่ให้คุณกดเลือกได้ แต่บางอันก็จะแบบมันขึ้นอยู่ ผมแนะนำว่าลองเช็คให้ดีก่อนนะครับ ประมาณนี้เนาะวิธีการกดรับของ ก็กดไปที่โรงเก็บ แล้วไปหาตรงเสบียงแนวหลัง แล้วไปหาตรงนี้นะครับ เสบียงแนวหลังเนี่ย แล้วก็ร้าน แล้วก็รางวัลฉลองบริการวันหยุดนะครับ ส่วนอันนี้จะเป็นของ Twitch จะเป็นของไอ้ Prime Video หรือว่า Twitch Prime นะครับ ก็ใครสนใจก็ไปดูอีกคลิปหนึ่งได้นะ อันนี้ อันนี้ รางวัลก็จะเป็นประมาณนี้ แต่ว่าอันนี้จะไม่ใช่ของ อ่า Twitch Drops Twitch Drops จะเป็นตัวนี้นะครับผม เป็นเหรียญโทเค็นเนี่ยนะครับ โอเค แล้วเจอกันในคลิปหน้าครับ